เราจะมาทำมะม่วงกวนกันนะคะ ล้างมะม่วงเสร็จแล้ว ขูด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 เอาเฉพาะเนื้อของมัน โอเคค่ะ หลังจากที่เราคั้นเอามา เกลี่ยให้มันก็เอามาเทใส่ถาด
อืมอร่อยค่ะทุกคน
ทุกคน Germany today วันนี้เราจะมาทำมะม่วงกวนกันนะคะ มะม่วงเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำมะม่วงเพื่อที่จะเอาไปกินที่เยอรมนีกันค่ะ ได้แล้ว อันนี้เขาเรียกมะม่วงสอนะคะที่บ้าน โอเค ตอนนี้เราก็จะไปทำความสะอาดกันนะคะ ตัดขั้วแล้วก็เริ่มกวนกันได้เลยค่ะ ได้มะม่วงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะล้างกันก่อนนะคะ ล้างล้างแค่นี้แหละ ล้างมะม่วงเสร็จแล้ว อยู่ในตะกร้า Waschen Mango ist fertig dann mag ich แล้วเราก็จะมาตัดตรงหัวมันออก แล้วก็เสร็จแล้วก็จะขูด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 เอาเฉพาะเนื้อของมัน แยก แยกเนื้อ ส่วนนั้นก็จะเป็นแกน แกนของมะม่วง ในส่วนนี้ก็จะเป็นเปลือกมะม่วง โอเคค่ะ หลังจากที่เราคั้นเอามะเนื้อมะม่วงแล้วก็แยกแกนออกไปแล้วนะคะ เราก็จะมากวนในไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ แล้วก็จะกวนไปเรื่อยๆ ประมาณชั่วโมง หรือว่าสองชั่วโมง ก็คือกวนกวนไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่กวนนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเพิ่มความหวาน แล้วข้นเราใช้เตาถ่าน เตาเตาฟืน เพราะว่าเราใช้เวลานานในการข้นนะคะ การการกวน <laughs> จนกว่ามันจะข้น โอเคค่ะ เราจะกวนไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปตากกันค่ะ เรากวนมะม่วงเสร็จแล้วเราก็จะมาเทตากนะคะทุกคน เทตาก ความหนา ความบางแล้วแต่เราชอบ แต่เนี่ยก็ถ้าถาดประมาณนี้มะม่วงก็จะหนานิดนึง แล้วก็เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยให้มัน แต่มันน่าจะหนาอยู่โอ้ยน่าจะรู้สึกจะหนาไป หนาไปไหม หนา มันหนาไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาถาดอีกถาดมา มา มาใส่เพิ่ม มันหนาไปค่ะ เราก็จะมาแบ่ง มาแบ่งใส่ถาดเล็ก มาแบ่งใส่ถาดเล็ก ดูเกลี่ยใหม่ เกลี่ยลองเกลี่ยดูว่ามันโอเคไหม เดี๋ยว การทำมะม่วงกวนครั้งแรก เราต้องเกลี่ยมันด้วย
ถ้าแบบว่าถ้ามันหนามันจะใช้เวลานาน
เออ
แต่ว่าถ้าแบบนี้ก็พอได้
แต่มันหนาไม่เท่ากันนะรู้สึก
ใช่
โอเคละ กวนเสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่ถาดเอามาเทใส่ถาดแล้วก็ตากแดดไว้ ตากแดดไว้ประมาณแล้วแต่แดด ว่ามันจะประมาณกี่กี่วัน น่าจะประมาณสองวัน สองวันก็
ถ้าแดดแรงก็หนึ่งวัน
อืม ถ้าแดดแรงก็ประมาณหนึ่งวัน แต่นี้ก็คือเราจะเก็บไว้ประมาณ เราจะไว้ประมาณหนึ่งวัน ทีนี้วันที่สามนะคะ เนี่ยคือมะม่วงมันไม่แห้ง วันที่สามเราก็จะมาแกะออกจากถาดกันนะคะ แกะเอาแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัดเลย นี่เราจะแกะแกะแกะออกไป แกะออกไปค่ะ โอเค
โอเคค่ะ มะม่วงกวนที่เราทำที่เมืองไทยนะคะ ก็เดินทางมาถึงเยอรมันแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาออกไปแล้วก็แกะชิมกันค่ะ จะมาแกะชิมกันนะคะ ถึงเยอรมันแล้ว อืม อืม อร่อยค่ะทุกคน โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมจนจบค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ